สวัสดีค่ะ เสริมผมบางของผู้หญิงเข้าแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะมาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ ความยาวผม 30 เซนนะคะ ปกปิดเบาบางนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผมหนาก็มาดูเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ 10 คูณ 12 นะคะ ราคา 5,900 บาทค่ะ เป็นแบบซิ้วตรงกลางนะคะ ต่อมาค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ผมหนาขึ้นด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะขนาดอยู่ที่9คูณ14 นะคะ เป็นทอซิ้วแบบนี้9คูณ14 ก็ทอซิ้วตรงกลางเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ปกปิดลึกขึ้นมานิดนึงนะคะ ราคา 5,900 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปนะ นี่ก็อันนี้ก็จะหนาขึ้นนะ หนาขึ้นกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะคะ โอเค แต่ราคาเท่ากันก็คุ้มค่าแหละนะคะ ต่อมานะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ความยาว 30 เซนนะคะ มาล็อตนี้นะคะ ไม่มีตัวไหนยาวเกิน 30 เลยนะคะ ถ้าใครรอไซส์อื่นอยู่ก็รอต่อนะคะ ตัวนี้นะ 10คูณ12 ค่ะ อันนี้เป็นทอซิลเต็มแผ่นเลยนะคะ ราคา 5,900 บาทค่ะ เบาบางนะคะ ใครชอบศีรษะเรียบผมไม่เยอะก็รุ่นทั้งหมดนี้เลยนะคะต่อมาอันนี้นะคะ รุ่นเล็กที่หลายคนถามหานะคะ8คูณ12 นะ8คูณ12 ค่ะ ความยาวผม 30 เซน มีปัญหาผมบางเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ราคาแค่ 4,900 บาทค่ะ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เปลี่ยนแสกได้นะ เป็นทอซิลเต็มแผ่นเลยแบบนี้เลยนะคะ กิฟก็สามารถให้แม่ค้าติดเพิ่มได้นะคะ มาดูท้ายสุดนะคะ ตัวนี้แผ่นใหญ่สุดเลยนะคะ 14คูณ14 ค่ะ ถ้าใครผมบ๊อบนะคะ อยากทำผมเป็นผมบ๊อบนะ เป็นผมแบบทรงเต็ม ก็ต้องใช้แผ่นใหญ่แผ่นกว้างแบบนี้นะคะ สามารถตัดหน้าม้าได้นะคะ ตัดได้ทุกอันเลย ราคาแค่ 6,900 เท่านั้นเองค่ะ บ๊อบอันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 25 เซนนะคะ ก็ใส่ประมาณเลยค่ะ ประมาณหุ่นนี่แหละค่ะ ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ